จังหวัดชัยนาทเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคกลางของประเทศไทย มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดต่างๆ ตามเข็มนาฬิกาจากทิศเหนือ ได้แก่ จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดสุพรรณบุรี และจังหวัดอุทัยธานี คำขวัญ หลวงปู่สุข ลือชาเขื่อนเจ้าพระยาลือชื่อ นามระบือสวนนกสมโอ ดกขาวแตงกวา มีพื้นที่ทั้งหมด 2,469.746 ตารางกิโลเมตร สัญลักษณ์ประจำจังหวัด ตราประจำจังหวัด รูปพระธรรมจักร รองรับด้วยพญาครุฑ เบื้องหลังเป็นแม่น้ำและภูเขา ซึ่งหมายถึงสัญลักษณ์รูปพระธรรมจักรที่ประดิษฐานอยู่ณวิหารวัดธรรมมูลวรวิหาร ตั้งอยู่บนไหล่เขาธรรมมูล ต้นไม้ประจำจังหวัด มะตูม ดอกไม้ประจำจังหวัด ชัยพฤกษ์ สัตว์น้ำประจำจังหวัด ปลาแดง จังหวัดชัยนาทแบ่งออกเป็น 8 อำเภอ 53 ตำบล 503 หมู่บ้าน โดยอำเภอทั้ง 8 มีดังนี้ อำเภอเมืองชัยนาท อำเภอมโนรม อำเภอวัดสิงห์ อำเภอสรรพยา อำเภอสรรคบุรี อำเภอหันคา อำเภอหนองมะโมง อำเภอเนินขาม
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ